คืนนี้เบียร์เย็นๆต้องมาแล้วครับทุกคน บาเยิร์นมิวนิคครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของแวร์เดอร์เบรเมนบาเยิร์นครับวันนี้จะยิงกี่เม็ดเบรเมนจะมีเซอร์ไพรส์หรือเปล่าคืนนี้เราเจอกันในตัวสามดาวของแถวสองส่องเกมคืนนี้เสือใต้เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนครับเบรเมนงานนี้ จะถล่มยับหรือเปล่าครับหรือจะมีดราม่าให้เห็นครับแฟนบอลวันนี้ครับต้องติดตามครับพลาดไม่ได้จริงๆครับ จะยังคงฟอร์มสวยหรูจะยังคงเป็นจ่าฝูงต่อเนื่องยาวๆหรือเปล่าสำหรับบาเยิร์นมิวนิกวันนี้แวร์เดอร์เบรเมนคือคำตอบ วันนี้สนุกแน่นอนครับวันศุกร์แบบนี้มันโอ้โห มันใกล้จะเสาร์อาทิตย์แล้วครับมันใกล้จะเป็นวันฟุตบอลแห่งชาติของเราแล้วครับวันศุกร์แบบนี้ปกติจะมีแต่คู่เล็กๆครับแต่วันนี้ครับโอ้โหสามดาวบาเยิร์นมิวนิกทีมใหญ่จัดมาเลยครับ ติดตามรับดูรับชมครับก่อนอื่นเลยเราก็ไปสรุปผลงานของเมื่อวานครับ มันก็ต้องมีกันบ้างครับผลงานดีแบบนี้ครับเมื่อวานครับ คู่แรกมาโอ้โหเหมือนจะไม่สวยครับเจ้าไปครับลิวครับเจอกับ เอส เค บาร์ครับคู่นี้ต่อลิวที่ราคาหนึ่งลูกครับ สุดท้ายลิวก็ชนะหนึ่งลูกจริงครับเจ้าไปครับไม่ได้ไม่เสียคู่นี้ครับคู่ที่สองครับหลังจากนี้ไปก็ต้องบอกว่า ผลงาน แจ่มจริงๆครับคู่ที่สองโอซาซูน่าเจอกับเอลเช่คู่นี้ครับรองเอลเช่คือลูกเอลเช่มายิงตามตีเสมอได้นาทีที่เก้าสิบบวกสองครับนาทีบาปอีกแล้วครับโอ้โห ทำให้คู่นี้ครับเรากินไปครับกินเต็มๆไปครับคู่ที่สามเรดบูลซาบวกเจอกับปอโต้ปอโต้นาทีบาปอีกแล้วครับโอ้โหปอโต้มายิงนาทีบาปปอโต้เฉือนชนะ หนึ่งศูนย์ ครับต่อปอปากินเต็มไปครับโอ้โหสองคู่นี้ครับ ต้องบอกว่านาทีบาปทำงานครับคู่ที่สี่ครับสตุตการ์ดเจอกับเซลตาบิโก้คู่นี้สตุตการ์ดชนะไป สองหนึ่ง คู่นี้กินเต็มครับต่อครึ่งลูกคู่ที่ห้าครับเรอัลโอเบโดเจอกับบาร์เซโลนาคู่นี้ให้ต่อบาร์เซโลนาทีมเยือนที่ราคา ลูกครึ่งควบสองครับ บาร์เซโลนาครึ่งแรกโดนนำก่อน หนึ่งศูนย์ ครับแล้วครับบาร์เซโลนาครับมายิงลูก สามหนึ่ง นาทีที่แปดสิบเก้าครับเกือบบาปอีกแล้วครับก็ต้องบอกว่าเมื่อวานครับฟุตบอลครับมายิงช่วงนาทีท้ายๆครับโอ้โหก็ต้องบอกว่าเกือบไปจริงๆครับตัวสามดาวกินครึ่งตัวหนึ่งดาวกิน เต็มสองคู่เจ้าไปหนึ่งคู่ครับ เป็นผลงานที่ดีครับมันก็ต้องมีกันบ้างครับของแบบนี้ครับหวังว่าวันนี้จะผลงานดีต่อเนื่องครับศุกร์เสาร์อาทิตย์แบบนี้ขอให้มันดีเหมือนเดิมครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาครับเราไปลุยคู่แรกของวันนี้คู่แรกของวันนี้เราไปเริ่มที่ Eredivisie ลีกของเนเธอร์แลนด์เป็นการเจอกันระหว่างทเวนเต้พบกับฟอร์ทูน่าซิตตาร์ด คู่นี้ลงเตะกันเวลาตีหนึ่งตรงตามเวลาบ้านเราทเวนเต้นัดล่าสุดพวกเขาบุกไปถล่มสปาร์ตารอตเทอร์ดัม ห้าหนึ่ง ตอนนี้พวกเขาอันดับสิบเอ็ดของตารางคะแนนหกนัดที่ผ่านมามีเจ็ดคะแนนส่วนฟอร์ทูน่าซิตตาร์ครับนัดล่าสุดของพวกเขาเปิดบ้านเฉือนชนะอูเทคไป หนึ่งศูนย์ ตอนนี้พวกเขาโอ้โหเซอร์ไพรส์จริงๆครับอันดับหกของตารางคะแนนหกนัดที่ผ่านมามีสิบคะแนนคู่นี้เจอกันนัดล่าสุดเสมอกันไป หนึ่งหนึ่ง ราคาวันนี้เปิดมาเป็นทเวนเต้ เจ้าบ้านครับต่อที่ราคา ลูกควบลูกครึ่งราคาสูงต่ำกำแพงอยู่ที่สองลูกครึ่งควบสาม เอากันตามตรงว่าถามว่าแพงไหมราคาคู่นี้ก็เปิดมาแพงพอสมควรครับโอ้โหต่อแบบ เกือบหนึ่งช่วงตัวกว่าๆครับทเวนเต้ต่อวันนี้ก็ต้องบอกว่า มันแพงจริงๆครับแล้วช่วงหลังทเวนเต้ เริ่มต้นฤดูกาลนี้ก็ต้องบอกว่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่ไม่ว่าจะเป็นเกมในบ้านหรือ เกมเยือนครับ ก็ต้องบอกว่าลุ่มๆดอนๆครับบทจะดีก็ดีบทจะแย่ก็แย่เหมือนนัดที่ผ่านมาเนี่ยใครจะไปคิดครับเล่นทีมเยือนแต่ถล่มคู่แข่ง ห้าหนึ่ง วันนี้กลับมาเล่นในบ้านฟอร์มจะเป็นยังไง ก็ยังไม่รู้ครับมันยังเดาทางไม่ได้จริงๆครับสำหรับทเวนเต้คือฟอร์มมันก็ไม่ได้เด่นชัดอะไรมากมายครับจะกลับมาดีแล้วหรือเปล่าก็ยังไม่แน่ใจครับก็ต้องดูว่าวันนี้ครับต่อเยอะแบบนี้ฟอร์ทูน่าซิตตาร์ดคือคำตอบครับฟอร์ทูน่าซิตตาร์ดก็คือฤดูกาลนี้พวกเขาถามว่าเริ่มต้นดีไหมมันก็โอเคครับหกนัดที่ผ่านมาชนะไปถึงสามนัดตอนนี้โผล่ขึ้นมาอยู่อันดับหกของตารางคะแนนยิงเยอะเสียเยอะเหมือนกันครับสำหรับฟอร์ทูน่าซิตตาร์ครับยิงได้เยอะแต่ก็เสียเยอะมันก็ธรรมดาครับทีมสไตล์นี้อยู่แล้วฟอร์ทูน่าซิตตาร์พวกเขาก็เป้าหมายคือการ อยู่รอดปลอดภัยครับไม่ต้องไปดิ้นรนหนีตกชั้นแล้วก็พยายามจบอันดับให้มันสูงเท่าที่จะสูงได้ครับคือเป้าหมายของพวกเขาก็ออกกันตามตรงวันนี้บอลคู่นี้ถ้าเทียบกัน ตรงที่ฟอร์มการเล่นทีมเยือนฟอร์ทูน่าซิตตาร์ดีกว่าอันดับดีกว่า แต่ทเวนเต้ครับมันไม่แน่ไม่นอนจริงๆครับบทมันจะดีก็ดีบทมันจะแย่ก็แย่ครับแต่ด้วยราคาวันนี้เปิดมาลูกควบลูกครึ่งตัวผมมองว่าถ้าจะเป็นทเวนเต้เจ้าบ้านฟอร์มดีแล้วชนะผมมองว่าให้ชนะเต็มที่แค่เม็ดเดียวครับผมมองว่าไม่น่าจะถึงสองเม็ดครับเพราะฟอร์ทูน่าซิตตาร์เองก็มีทีเด็ดมีทีขาดพอครับที่จะบุกมาสร้างความวุ่นวายสร้างความปั่นป่วนให้กับทเวนเต้เจ้าบ้านได้บ้างครับผมมองว่าคู่นี้อยู่บอลรองครับลุ้นครับกิน กินครึ่งครับกินเต็มครับถ้าแพ้หนึ่งลูกก็เกียงกินครึ่งครับ ถ้าเสมอได้หรือชนะได้ก็กินเต็มครับผมมองว่าวันนี้ฟอร์ทูน่าซิตตาถ้าจะแพ้แพ้ไม่ขาดครับคู่นี้รองฟอร์ทูน่าซิตตาที่ราคาลูกควบลูกครึ่งครับ คู่ที่สองของวันนี้ครับคู่สามดาววันนี้ครับรับชมรับฟังกันได้เลยครับคอมเมนต์มาแสดงความคิดเห็นกันได้คู่นี้บุนเดสลีกาครับบาเยิร์นมิวนิคครับเจอกับแวร์เดอร์เบรเมนลงเตะกันเวลาตีหนึ่งครึ่งตามเวลาบ้านเราบาเยิร์นนัดล่าสุดไปถล่มโฮฟเฟนไฮม์ สี่หนึ่ง ตอนนี้จ่าฝูงครับสี่นัดที่ผ่านมาสิบสองคะแนนเต็มส่วนแวร์เดอร์เบรเมนนัดล่าสุดเปิดบ้านแพ้ให้กับไฟบวกไป ศูนย์ สาม ตอนนี้อันดับ สิบสี่ ของตารางคะแนนสี่นัดที่ผ่านมามี สี่ คะแนน คู่นี้เจอกันนัดล่าสุดเป็นบาเยิร์นมิวนิคครับที่เปิดบ้านถล่มแวร์เดอร์เบรเมนไป สามศูนย์ ราคาวันนี้เปิดมาเป็นบาเยิร์นมิวนิคเจ้าบ้านต่อที่ราคา สองลูกครึ่งควบสาม ราคาสูงต่ำกำแพงอยู่ที่สี่ลูกควบสี่ลูกครึ่งครับ โอ้โห เปิดมาต้องบอกว่าสุดๆจริงๆครับราคาวันนี้ไม่ว่าจะต่อหรือราคาสูงต่ำ มันต่อแพงแบบนี้ก็เข้าใจได้ครับเพราะบาเยิร์นมิวนิคช่วงนี้มันไม่รู้ว่าจะเอาอะไรมาฉุดพวกเขาจริงๆครับ ยิ่งเล่นยิ่งดียิ่งเล่นยิ่งถล่มครับกินราคาแทบจะทุกนัดครับช่วงหลังไม่ว่าจะต่อมากต่อน้อยครับสกอร์สูงก็เจ้าประจำอยู่แล้วครับ โอ้โห มันดีจริงๆครับบาเยิร์นก็ต้องบอกว่าชั่วโมงนี้ในเยอรมันครับไม่มันไม่มีใครหยุดพวกเขาได้จริงๆครับผมมองว่าฤดูกาลนี้ของพวกเขาน่าจะยิงยาวๆครับในการลุ้นแชมป์ครับตอนนี้สี่นัดดับซัดประตูคู่แข่งไปถึงสิบแปดประตูเป็นทีมที่ยิงประตูได้เยอะที่สุดในลีกแล้วก็เป็นทีมที่เสียประตูน้อยที่สุดในลีกครับเพิ่งจะเสียไปสามประตูจากสี่นัดมันมันแจ่มจริงๆครับมันสมดุลทั้งเกมรุกและเกมรับครับแล้วในฟุตบอลยุโรปอย่างแชมเปี้ยนลีกก็ทำผลงานได้ดีครับเปิดบ้านถล่มเชลซีไปได้ ชั่วโมงนี้ยังไงก็ต้องบาเยิร์นครับแวร์เดอร์เบรเมนผมมองว่า ไม่ไม่ขนามือ บาเยิร์นมิวนิคครับเพราะฟอร์มช่วงหลังก็ไม่ดี นัดล่าสุดเล่นในบ้านก็แพ้ยับ แล้วเจอกันเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมาก็เป็นบาเยิร์นมิวนิคครับที่ถล่มแวร์เดอร์เบรเมนไปกลับครับ ห้าศูนย์ กับ สามศูนย์ ครับสองนัดรวมกันครับเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมาบาเยิร์นมิวนิคชนะแวร์เดอร์เบรเมนไป แปดศูนย์ นะครับผมมองว่าคู่นี้ยังไงก็ไม่รอดบาเยิร์นมิวนิคครับมันอยู่แค่ลูกแรกครับเม็ดแรกครับถ้าเม็ดแรกมาไวครับสอง สาม สี่ยังไงก็ตามมาครับบาเยิร์นมิวนิคไม่เคยหยุดอยู่ที่หนึ่งครับหนึ่งมาสองต้องตามมาสองมีสามต้องมาครับ บางทีสามเม็ดมาครับยังตามหาเม็ดสี่เม็ดห้าครับแล้วช่วงนาทีท้ายๆบาเยิร์นก็ยิงประตูได้บ่อยเหลือเกินครับ ผมมองว่าคู่นี้ครับต่อแพงแค่ไหนยังไงก็ต้องกัดฟันต่อครับผมมองครับคนไทยเราครับวันนี้ครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ ผมบอกเลยครับมีไปบาเยิร์นครับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับผมมองเลยครับไม่มีใครแทบจะกล้าลงเบเมนครับมันไม่ดีจริงๆครับเบเมนครับแล้ววันนี้เล่นในบ้านของเสือใต้บาเยิร์นมิวนิคยังไงก็ไม่รอดครับมันอยู่ที่ว่าจะโดนถล่มกี่เม็ดเท่านั้นเองครับสำหรับคู่นี้สามดาวเนี่ยผมเชียร์ไปที่ บาเยิร์นมิวนิคสุดใจจริงๆครับผมมองว่าวันนี้พวกเขาถล่มครับถล่มกี่เม็ดเท่านั้นเองครับสำหรับคู่นี้เราไปลุ้นแบบยาวๆเลยครับลุ้นกันแบบ นานๆเลยครับว่าเม็ดสามจะมาเมื่อไหร่เท่านั้นเองครับสำหรับคู่นี้กัดฟันต่อ บาเยิร์นมิวนิคที่ราคาสองลูกครึ่งควบสามครับสามดาววันนี้ยังไงก็ต้องจัดบาเยิร์นมิวนิคครับคู่นี้ต่อบาเยิร์นมิวนิคสองลูกครึ่งควบสามครับ คู่ที่สามของวันนี้เราไปที่ลีกเอิงฝรั่งเศสเป็นการเจอกันระหว่างสตาร์บุกพบกับมาร์เซยตีหนึ่งสี่สิบห้าตามเวลาบ้านเราครับสตาร์บุกนัดล่าสุดบุกไปชนะปารีส เอฟ ซี สามสอง ทำให้ตอนนี้พวกเขารั้งอันดับสี่ของตารางคะแนนห้านัดที่ผ่านมามีสิบสองคะแนนส่วนมาร์เซยทีมเยือนนัดล่าสุดเปิดบ้านเฉือนชนะปารีสแซงต์แชร์แมงไปหนึ่งประตูต่อศูนย์ตอนนี้อันดับหกของตารางคะแนนครับห้านัดที่ผ่านมามีเก้าคะแนน คู่นี้เจอกันนัดล่าสุดเสมอกัน หนึ่งหนึ่ง ครับราคาวันนี้เปิดมาเป็นฝั่งทีมเยือนครับมาร์เซยต่อที่ราคาครึ่งลูกราคาสูงต่ำกำแพงอยู่ที่ สองลูกครึ่งควบสามครับ ก็ต้องบอกว่าคู่นี้ เป็นสองทีมที่ต้องบอกว่า ช่วงหลังๆครับในฤดูกาลหลังๆทำผลงานได้ค่อนข้างดีครับโดยเฉพาะสตาร์บุกครับเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมามีลุ้นครับในพื้นที่ฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับแต่ท้ายที่สุดแล้วทำได้แค่คอนเฟอเรนซ์ลีกแต่โดยรวมครับต้องบอกว่าดีจริงๆครับสตาร์บุกครับเป็นทีมที่ก็ต้องบอกว่า ค่อยๆค่อยๆทำครับค่อยๆเริ่มต้นครับเน้นนักเตะยืมตัวจากทีมใหญ่ๆมาอย่างเงี้ยครับสตาร์บุกแล้วก็ทำได้ดีด้วยและฤดูกาลเนี่ยเซอร์ไพรส์จริงๆครับห้านัดที่ผ่านมาเนี่ยของพวกเขาครับ ชนะไปถึงสี่นัดครับไอ้นัดที่แพ้คือการไปแพ้ให้กับมันโมนาโกแบบเหลือสิบคนด้วยครับก็ต้องบอกว่า ใครจะกินสตาร์บุกชั่วโมงนี้ครับ ยากจริงๆครับชื่อนี้การันตี ความเหนียวแน่นครับเสียประตูก็ยากยิงประตูก็ได้เยอะครับก็ต้องบอกว่าสตาร์บุกค่อนข้างจะสมดุลครับช่วงนี้ชั่วโมงนี้ครับส่วนโอลิมปิกมาร์เซยฤดูกาลนี้ ก็ต้องบอกว่าเหมือนจะดีครับ แต่แต่ไปดูอีกทีก็ไม่ดีครับเกมในบ้านดีครับฤดูกาลนี้เกมในบ้านของพวกเขาชนะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับแต่ออกนอกบ้านเมื่อไหร่แพ้ เราบอกว่าเป็นทีมที่เล่นในบ้านเก่งครับแต่ออกนอกบ้านเป๋ครับคู่นี้แล้วเจอกันเนี่ยนัดล่าสุดก็ เสมอกัน หนึ่งหนึ่ง อ่ะแล้วผลงานเจอกันช่วงหลังก็ กินกันไม่ค่อยลงอ่ะ ผมมองว่าคู่เนี้ย บอลมันทันกันครับ ผมมองว่าสตาร์บุกเองเล่นในบ้านอ่ะพวกเขามองไปถึงสามคะแนนเก็บชัยชนะได้ครับส่วนมาร์เซยเองก็ พวกเขาก็มองว่าต้องมีแต้มกลับบ้านของตัวเองครับ ทำให้เกมนี้ผมมองว่า มันจะไม่ค่อยสนุกเท่าไหร่ครับไอ้จังหวะยิงไอ้จังหวะจบสกอร์มันจะไม่มากครับเพราะต่างคนก็ต่างกลัวเพราะอยากมีแต้มด้วยกันทั้งคู่ครับสตาร์บุกเองก็เล่นในบ้านของตัวเองรู้ครับว่าเป็นเจ้าบ้าน แต่ก็ไม่เล่งอะไรมากมายครับปล่อยให้มาร์เซยเขาทำมาเลยครับมาร์เซยเองก็รู้ครับถ้าบุกมากเกินไปก็โดนสวนกลับอีกสำหรับคู่นี้ผมมองนะ มีโอกาสที่จะจบลงด้วยการแบ่งแต้มเสมอกันสูงเหลือเกินครับ ถ้าบอลสูสีดูดีอย่างนี้ ไม่มีอะไรมากครับช่องผมต้องบอกว่าอยู่บอลรองครับ ยังไงก็ต้องบอลรองครับผมมองว่าวันนี้สตาร์บุกไม่แพ้คาบ้านของตัวเองครับอย่างน้อยๆจะมีหนึ่งแต้มครับสำหรับคู่นี้มั่นใจและอยู่เจ้าบ้านครับคู่นี้รองเจ้าบ้านสตาร์บุกที่ราคาครึ่งลูกครับ คู่ที่สี่ของวันนี้เป็นการเจอกันระหว่างเวสต์บรอมวิชอัลเบียนพบกับเลสเตอร์ซิตี้คู่นี้เราไปที่แชมเปี้ยนชิพอังกฤษครับคู่นี้ลงเตะกันเวลาตีสองตรงตามเวลาบ้านเราเวสต์บรอมนัดล่าสุดไปแพ้ให้กับโบโลมิดเดิลสโบสองหนึ่งครับตอนนี้รั้งอันดับเจ็ดของตารางคะแนนหกนัดที่ผ่านมาสิบคะแนนส่วนเลสเตอร์นัดล่าสุดเปิดบ้านเสมอกับโคเวนทรีไป ศูนย์ศูนย์ ตอนนี้อันดับสี่ของตารางคะแนนครับหกนัดที่ผ่านมาสิบเอ็ดคะแนนคู่นี้เจอกันนัดล่าสุดเป็นเลสเตอร์ครับที่เปิดบ้านชนะเวสต์บอมไปได้ สองหนึ่ง ราคาวันนี้ เปิดมาเป็นเวสต์บรอมวิชอัลเบียนเจ้าบ้านครับต่อที่ราคาปอปาส่วนราคาสูงต่ำกำแพงอยู่ที่สองลูกควบสองลูกครึ่ง ก็ต้องบอกว่าทั้งสองทีมครับฤดูกาลนี้ถือว่าผลงานโอเคครับอยู่หัวตารางด้วยกันทั้งคู่ครับอันดับเจ็ดอันดับสี่ครับไม่ห่างกันมากคะแนนก็ห่างกันแค่แต้มเดียวเท่านั้นเองครับก็ต้องบอกว่าอยู่ในเส้นทางการลุ้นขึ้นมาเล่นพรีเมียร์ลีกฤดูกาลหน้า ทั้งคู่ เวสต์บรอมครับเหมือนจะดีครับแต่สองนัดล่าสุดเนี่ยแพ้ให้กับคู่แข่งแพ้คาบ้านแพ้การเล่นเป็นทีมเยือนครับก็ต้องบอกว่า เริ่มมีจุดอ่อนให้เห็นแล้วครับสำหรับเวสต์บรอมครับเริ่มมีแผลให้เห็นครับคู่แข่งเหมือนจะเริ่มจับทางได้หรือเปล่าครับแล้ววันนี้ต้องมาเจอกับเลสเตอร์ซิตี้ที่ต้องบอกว่า พวกเขาครับเป็นขาประจำครับที่ขึ้นขึ้นลงลงครับช่วงหลังครับตกจากพรีเมียร์มาแล้วก็มาเล่นแชมเปี้ยนชิพแล้วก็ได้แชมป์แชมเปี้ยนชิพขึ้นไปเล่นพรีเมียร์อีกครับและฤดูกาลนี้ก็ทำผลงานได้ออกมาค่อนข้างจะโอเคครับถึงแม้สองนัดล่าสุดจะเสมอกับคู่แข่งแต่ก็ยอมรับได้ว่าเป็นการเสมอในการเล่นเป็นทีมเยือนแล้วก็เสมอกับทีมแข็งอย่างโคเวนทรีครับก็ต้องบอกว่าเลสเตอร์ก็ถือว่าตามฟอร์มครับตาม ตามตัวนักเตะตาม คุณภาพทีมของพวกเขาครับมันต้องทำได้ประมาณนี้อยู่แล้วครับสำหรับเลสเตอร์ซิตี้ครับตัวผู้เล่นค่อนข้างจะดูเหนือกว่าหลายๆทีมในแชมเปี้ยนชิพครับ ก็วันนี้เจอกันเวสต์บอมต่อปอปาเวสต์บอมฟอร์มยังไม่นิ่งช่วงหลังแพ้มาสองนัดติด แล้วมาต่อปอปาผมมองว่าเป็นงานหยาบเป็นงานยากครับที่จะ เก็บสามคะแนนจากเลสเตอร์ซิตี้ครับเพราะเลสเตอร์ซิตี้ช่วงหลังก็ต้องบอกว่าเป็นทีมที่แพ้ยากครับบางนัดครับเหมือนจะแพ้ก็มาเสมอได้บางนัดเหมือนจะเสมอก็มายิงช่วงท้ายเกมได้ครับเลสเตอร์ซิตี้ช่วงนี้นาทีบาปมีให้เห็นอยู่บ่อยๆครับสำหรับคู่นี้ผมมองว่าบอลมันเป็น คู่ที่ทันกันอีกแล้วครับแต่ผมจะเหลื่อมๆไปทางเลสเตอร์ครับผมมั่นใจว่าเลสเตอร์มัน ไอ้นัดแบบสูสีดูดีมาเนี้ยเลสเตอร์มักจะเอาตัวรอดได้อยู่เสมอครับได้อยู่บ่อยๆครั้งครับผมมองว่าวันนี้เลสเตอร์จะมีอย่างน้อยๆหนึ่งแต้มกลับบ้านของตัวเองครับเวสต์บรอมวิชไม่น่ากลัวอะไรขนาดนั้นสำหรับคู่นี้อยู่บอลรองครับรองเลสเตอร์ซิตี้ที่ราคาปอปาครับ มั่นใจครับไม่ครึ่งหนึ่งก็กินเต็มแล้วครับ เราเดินทางมาถึงคู่สุดท้ายแล้วครับอย่าเพิ่งรีบหนีกันไปไหนครับอยู่เป็นเพื่อนกันครับรับชมรับฟังกันไปก่อนครับคิโรนาเจอกับเอสปันยอนครับตีสองตรงครับลาลิก้าสเปนคิโรนานัดล่าสุดบุกไปเสมอแอดบิลเบา หนึ่งหนึ่ง แต่ตอนนี้ครับยังรั้งอันดับบ๊วยของตารางคะแนนหกนัดที่ผ่านมามีแค่สองคะแนนเท่านั้นเองส่วนเอสปันยอนนัดล่าสุดเสมอกับบาเลนเซียไป สองสอง ตอนนี้ อันดับสี่ครับหกนัดที่ผ่านมามีสิบเอ็ดคะแนนคู่นี้เจอกันนัดล่าสุดเสมอกันไป ศูนย์ศูนย์ ราคาวันนี้เปิดมาเป็นคิโรนาเจ้าบ้านต่อปอปาราคาสูงต่ำกำแพงอยู่ที่สองลูกครึ่งครับ คิโรนาครับยิ่งเล่นยิ่งแย่ครับยิ่งเล่นยิ่งไม่รู้ว่าจุดเด่นคืออะไรครับ หกนัดที่ผ่านมาของพวกเขายิงประตูได้แค่สามลูกครับเป็นทีมที่ยิงประตูได้น้อยอันดับต้นๆของลีกแล้วเสียไปถึงสิบหกประตูเป็นทีมที่เสียประตูมากที่สุดในลีก รุกก็ไม่ดีรับก็แย่ครับยิ่งเล่นยิ่งแย่จริงๆครับคิโรนาครับก็ต้องบอกว่า เหมือนมันเป็นทีมลูกเมียน้อยครับคิโรนาครับเป็นทีมที่ ทีมลูกของแมนซิตี้ครับก็เข้าใจได้ครับนักเตะบางคนก็เป็นนักเตะ ตัวแก่ๆเก่าๆมาครับหรือเป็นนักเตะตัวยืมเนี่ยครับก็ ทีมเป็นอย่างนี้อยู่แล้วครับก็ทำไงได้ครับนักเตะมาเล่นก็ เหมือนมันเล่นอย่างนั้นเล่นให้มันจบๆเล่นให้มันครบๆรับเงินเดือนนะครับผมมองว่านักเตะตอนนี้ของคิโรน่าเหมือนไม่มีใจครับทิศทางของสโมสรก็ไม่ชัดเจนครับนักเตะก็อย่างนี้อยู่แล้วครับจะไปโทษใครก็ไม่ได้ครับทำไม่จริงจังกับสโมสร นี้ครับผมมองว่าคิโรน่าวันนี้ไม่มีทางครับไม่มีทางที่จะชนะเอสปันยอนที่ชั่วโมงนี้ดูดีเหลือเกินครับ หกนัดที่ผ่านมาเซอร์ไพรส์เลยครับโผล่ขึ้นไปอยู่อันดับสี่ครับ ตามหลังจ่าฝูงอยู่แค่เจ็ดคะแนนครับเอสปันยอนครับก็ต้องบอกว่า ตามมาตรฐานครับแพ้ไอ้นัดที่ควรแพ้ครับ ชนะไอ้นัดที่ควรชนะหรือเสมอได้ในนัดที่ยากลำบาก เนี่ยครับมันเป็นฟอร์มของทีมที่ ที่เป็นม้ามือจริงๆนะครับไอ้แพ้แพ้แพ้ให้ทีมใหญ่แพ้ไปเถอะครับไม่ว่าครับแต่เจอกับทีมเล็กๆทีมกลางๆทีมที่ใกล้เคียงกันพวกเขามักจะมีผลงานดีและวันนี้ก็เจอทีมที่ก็ต้องบอกว่า เอากันตามฟอร์มมาพวกเขาเหนือกว่าอยู่แล้วครับเอสปันยอนครับแต่ด้วยชื่อด้วยด้วยชั้นด้วยศักดิ์ด้วยสีก็ต้องบอกว่าคู่นี้ใกล้กันและคิโรน่ามาต่อปอปาครับคิดอะไรอยู่ครับมาต่อเอสปันยอนปอปาเนี่ยจะเอาอะไรมายิงแค่นั้นเองครับผมพูดตรงๆเลยครับ คิโรน่าผมมองวันนี้ไม่มีคุณภาพไม่มีศักยภาพพอที่จะเก็บสามคะแนนจากเอสปันยอนได้ ผมมองว่าพวกเขายังไงก็เละครับเละตุ่มเปะครับวันนี้ อยู่ที่เอสปันยอนครับจะยิงกี่เม็ดเท่านั้นเองครับคิโรน่าผมมองครับนักเตะไม่มีใจบอร์ดบริหารไม่ชัดเจนกองเชียร์ก็ไม่ค่อยเข้าสนาม แย่ไปหมดครับยังไงก็ต้องอยู่เอสปันยอนทีมเยือนครับสำหรับคู่นี้ผมมองว่าเอสปันยอนอย่างแย่ๆจะมีหนึ่งแต้มกลับบ้านของตัวเองครับคู่นี้รองเอสปันยอนที่ราคาปอปาครับ เรียบร้อยครับสำหรับแถวสองส่องเกมวันนี้ครับห้าคู่ครับก็ต้องบอกว่าเมื่อวานผลงานดีห้าคู่วันนี้ห้าคู่วันนี้ผลงานจะเป็นยังไงครับบทสรุปวันนี้ครับคู่แรกทเวนเต้เจอกับฟอร์ทูน่าซิตตาร์ดคู่นี้รองฟอร์ทูน่าซิตตาร์ดลูกควบลูกครึ่ง คู่ที่สองบาเยิร์นมิวนิกเจอกับแวร์เดอร์เบรเมนคู่นี้กัดฟันต่อบาเยิร์นมิวนิกเจ้าบ้านครับสองลูกครึ่งควบสามคู่ที่สามสตาร์บุกเจอกับมาร์กเซยคู่นี้ให้รองสตาร์บุกเจ้าบ้านที่ราคาปอปาครับคู่ที่สี่เวสต์บรอมวิชครับเจอกับเลสเตอร์ซิตี้คู่นี้ให้รองเลสเตอร์ซิตี้ที่ราคาปอปาคู่ที่ห้าคิโรนาเจอกับเอสปันยอนคู่นี้ให้รองเอสปันยอนที่ราคาปอปาครับสามดาววันนี้ครับตัวหนักตัวเน้นยังไงก็ต้องต่อบาเยิร์นมิวนิกสองลูกครึ่งควบสามครับส่วนตัวหนึ่งดาวครับบอลสเต็ปบอลชุดวันนี้ จัดไปเลยครับตัวแรกรองสตาร์บุกครึ่งลูกตัวที่สองรองเลสเตอร์ปอปาตัวที่สามรองเอสปันยอนปอปาวันนี้ครับ เป็นสิงห์บอลลองครับลองไปสักสี่คู่ต่อหนึ่งคู่ครับลองดูครับว่าวันนี้จะเป็นยังไงหวังว่าผลงานจะดีก่อนที่เราจะมาเฉิดฉายกันในวันเสาร์วันอาทิตย์วันฟุตบอลแห่งชาติของเราครับ ก่อนจากกันวันนี้ครับกำลังใจเล็กๆน้อยๆจากทุกคนให้กับตัวผมและทีมงานด้วยการกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปวิเคราะห์ฟุตบอลดีๆจากทางเราครับวันนี้ค่ำคืนนี้ขอให้เป็นวันที่ดีค่ำคืนที่ดีของทุกคนแล้วเรากลับมาเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้กับแถวสองส่องเกมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ